สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ไปจนถึง สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การโคจรยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้เป็นการเดินเสิร์ชเดินเร็วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอิทธิพลที่แต่ละลัคนาราศีจะได้รับมันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะดาวพระพุธเองก็เป็นดาวที่ให้ผลเร็วนั่นเองนะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลในด้านใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณนั่นเองค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมังกร และเข้าสู่ราศีกุมนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตานะคะ การที่ดาวพระพุธมาอยู่ในราศีกุมครั้งนี้ถือว่าได้เกณฑ์ที่ดีค่ะ นั่นก็คือเป็นเทวีโชค และได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุลนั่นเอง และไม่พอเท่านั้น ดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์ก็ยังเป็นดาวคู่มิตรกันด้วยค่ะ ถือว่าดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนที่ดี มาได้ตำแหน่งที่ดี และมาเจอกับดาวคู่มิตรที่ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นผลที่ออกมามันจะเป็นไปในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเชิงลบนะ เพราะดาวพระพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย สมัยขอพูดถึงผลเชิงบวกก่อนนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ก่อโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะมีไอเดียใหม่ๆเข้ามามีโอกาสได้ลงทุนได้ต่อยอดใครที่ทำธุรกิจกิจการการค้ามีเกณฑ์ได้ขยับขยายธุรกิจของตัวเองมีเกณฑ์ที่จะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาขายหรือมีไอเดียในการทำสิ่งใหม่ๆสำหรับใครที่เปิดร้านอาหารอาจจะคิดเมนูใหม่ๆขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นไปในลักษณะนั้นนะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีงานเร่งงานด่วนแทรกเข้ามาค่อนข้างเยอะใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลและทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะช่วงนี้ก็จะถูกหัวหน้าเรียกใช้งานบ่อยหรือมีเกณฑ์ที่คุณต้องเข้าไปจัดการงานต่างๆบ่อยมากขึ้นคืองานมันค่อนข้างยุ่งงานมันค่อนข้างเยอะนั่นเองค่ะและชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มีลูกหลานหรือว่ามีบุคคลที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณในช่วงนี้ค่ะลูกหลานจะนำความภาคภูมิใจมาให้อาจจะเป็นช่วงที่เขาตั้งใจเรียนตั้งใจสอบเชื่อฟังหรืออาจจะเป็นช่วงที่เขาเอ่อค่อนข้างที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนแบบนี้ก็ได้เอ่ออ่อนน้อมนอบน้อมแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับชาวตุลส่วนใครที่เอ่อมีลูกน้องบริวารก็จะไว้ใจได้เป็นมือซ้ายมือขวาให้กับคุณได้ทำงานตามคำสั่งเชื่อฟังคุณนั่นเองค่ะมีบริวารช่วยเหลือเกื้อกูลดีนั่นเองนะคะและชาวลัคนาราศีตุลคะใครที่ตกงานหรือว่าว่างงานอยู่ในขณะนี้ยื่นใบสมัครได้เลยมันมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นดาวของความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองแล้วไปอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งปุตตะหมายถึงงานใหม่เงินใหม่รักครั้งใหม่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ๆแน่นอนใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาจบใหม่ช่วงนี้ยื่นใบสมัครได้เลยนะคะจะมีข่าวดีถูกเรียกไปสัมภาษณ์หรือว่าเซ็นสัญญาว่าจ้างงานต่างๆนั่นเองนะคะคนที่ทำธุรกิจมีกิจการก็จะเริ่มฟื้นตัวค่ะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะแต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระมัดระวังค่ะ เพราะอย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศหมายถึงพังเสียหาย วินาศหมายถึงเรื่องที่ไม่คาดคิดนะคะ วินาศหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งก็ได้ คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของตัวเลขค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข ตัวเงิน เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจา เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข มีความแปรปรวนในเรื่องของอารมณ์ด้วย หงุดหงิดง่าย อารมณ์ขึ้น อารมณ์ลง ค่อนข้างที่จะแกว่งง่ายนะคะ บางทีอาจจะมีการใช้เงินตามอารมณ์ โมโหก็ออกไปกินไปเที่ยวไปช็อป อารมณ์ดีวันนี้โอ้โหไปทานข้าวไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่าเนี่ยค่ะมันมีเกณฑ์ใช้เงินตลอดนะช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่คุณใช้เงินตามอารมณ์ค่อนข้างมากแล้วคุณก็ต้องระมัดระวังการสื่อสารคำพูดคำจาของชาวลัคนาราศีตุลอาจจะบะเอ่อบางครั้งเนี่ยอาจจะพูดตรง หรือพูดแรงจนเกินไป คือสิ่งที่คุณพูดมันเป็นเรื่องจริงแหละ มันเป็นเรื่องตรงแหละ มันเป็นความจริงแหละ แต่มันควรพูดไหม มันควรที่จะพูดตรงๆแบบนี้กับคนนี้ไหม อันเนี้ยคุณต้องพิจารณาให้ได้นะคะ บางทีคำพูดแรงเกินไป อาจจะทำให้คนที่ฟังเนี่ยรู้สึกไม่ดีได้นะ ชาวลัคนาราศีตุลคุณจะมีคนเพศหญิงเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ คือจะเป็นช่วงที่มีนารีอุปถัมภ์อาจจะเป็นคนที่มีอำนาจนะคะ หรือมีศักยภาพมากกว่าคุณอย่างเช่นคุณแม่ อย่างเช่นหัวหน้างานที่เป็นเพศหญิงนะคะ เขาจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนให้โอกาส หรือว่าถ้าคุณติดขัด ถ้าคุณมีปัญหาสามารถปรึกษาคนที่เป็นเพศหญิงแบบนี้ได้ จะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี ก็อาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้นะคะในจังหวะที่ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนปุตตะมีเกณฑ์การลงทุนมีเกณฑ์การต่อยอดค่ะ บางคนอาจจะใช้เงินจำนวนหนึ่งไปลงทุนเพื่อที่จะหวังผลกำไรตรงนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว เพราะดาวพระพุธที่โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยก็เดินเสิร์ชด้วย เดินเสิร์ชหมายถึงดาวโคจรเดินเร็ว มันจะทำให้คุณเนี่ยขาดการไตร่ตรอง ขาดความรอบคอบมีใครมาชักชวนให้ทำอะไรลงทุนหลักพันได้กำไรหลักหมื่นคุณหูตาลุกวาว โอเคร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออาจจะคิดเร็วทำเร็วมากไปหน่อย จนทำให้เกิดความผิดพลาดได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ในช่วงนี้อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะคะ แล้วก็อย่าพูดถึงใครในทิศทางที่ไม่ดี ไม่ควรที่จะพาดพิงใครนะคะ ต้องระมัดระวังคำพูดแล้วก็รัดกุมในเรื่องของคำพูดคำจาให้มากขึ้นนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งที่ขอพูดถึงนั่นก็คือปุตตะหมายถึงโชคลาภค่ะ ปุตตะหมายถึงการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่ะ แล้วดาววินาศมาอยู่ในเรือนโชคลาภแบบนี้ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภแบบคาดไม่ถึง แบบนึกไม่ถึงเข้ามาในจังหวะนี้ด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ลองได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลอาจจะได้โชคลาภจากคนที่อายุน้อยกว่า จากบุตรบริวารนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากสิ่งของใหม่ๆที่คุณซื้อมาในบ้านนั่นเองนะคะ หรือจากของสวยงามแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ